นิ่งดิเขานิ่งอยู่นั่นแหละ
คราวที่แล้วเราเรียนเรื่องปีศักราช ศักราชมีกี่อย่างนะคะ ศักราชมีกี่อย่าง
สามอย่าง
สามอย่างค่ะคร
พุทธตอบว่า 3อย่าง มีศักราชอะไรบ้าง
ู
อันที่หนึ่ง
พุทธศักราชคริสตศักราช
พุทธศักราช คริสตศักราชคริสต
พุทธศักราช
ศักราช
คริสตศักรา
คริสตศักราชแล้วก็
ช
พระ
ฮิ
พุทธศักราช
จเราะศักราชนะคะ
ฮิ ระ ฮิ
พุทธศักราชนับเมื่อไหร่นะ
ฮิจ ระ ระ
พระเจ้าปรินิพพาน
ไม่ผ่านหรือตายหนึ่ง
นับ
หนึ่ง
ปี
เมื่อ
ปี
เท่ากับ
พระพุทธเจ้า
ไร นิพพาน
ปรินิพพานหรือตายไปนะคะ1ปีนับเป็นพศที่
ปรินิพพานหนึ่งปี หนึ่ง
หนึ่ง
1นะคะ ต่อไปคริสต์ศักราชนับเมื่อไหร่คะ
พระเยซูประเสริฐ
นับเมื่อพระเยซูประสูติหรือเกิดเป็นคศที่
หนึ
หนึ่ง
่ง
1นะคะ สุดท้ายฮิจเราะห์ศักราชนับเมื่อไหร่ นับเมื่อ
ปี
เมื่อน
นบีมู
นะ
บี
ฮัม
บี
มูฮัมหมัดอพยพ
หมัด อพยพจาก
จาก
ความ
นคร
นคร
อพยพจากนครเมกะ
เมกะ
อพยพจาก
เมกกะ เป็น
นครเมกกะเป็น
เป็นพ ศ หนึ่ง
ฮ
หนึ่
ศ
ง
หนึ่ง หนึ่ง
1นะคะ
อันนี้ยากกว่า
โอเค
เปิดกล้องยัง
ตอนนี้
แมว
ได้ 17 คนแล้ว
ตั้งได้ไหม
อันนี้เราทวนกันไปก่อนนะคะ
ใจอ่ะ
เจมี่ครับ stop playing
เดี๋ยวครูให้เรียก
กฎเดิมนะคะ ถ้าไม่ตั้งใจเรียนนะคะ
เก็บแล้ว
จะหักคะแนนจาก แบบฝึกหัดนะจ๊ะ เห็นครั้งหนึ่งหักทีหนึ่งนะ เปิดกล้องด้วยนะคะ เปิดกล้องด้วยใครที่เข้ามาแล้วเปิดกล้องค่ะ ครูจะได้รู้ว่าเด็กๆกำลังเรียนอยู่ที่หน้าจอนะคะ เปิดกล้องทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้ 19 คนแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวจะ มีคะแนนโบนัสให้เหมือนเดิมนะคะ
แรก
ใครที่ตอบคำถามได้นะคะ
การเทียบปีศักราช
ใช่
เอา 2564 มาลบกับ 543
อันนี้ไม่ต้องใช้โลโก้ใช่ไหม
เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตปิดเสียงกันนะคะ เรามาดูต่อจากคราวที่แล้วเลยนะคะ ตอนนี้ ผ่านไป 5 นาทีแล้วคุณครูเริ่มเลยนะคะ ยังคงย้ำให้เปิดกล้องนะคะ ครูจะได้รู้ว่าหนูเรียนอยู่นะ มาดูนะคะ ปีศักราชต่อจากคราวที่แล้วนะคะ ไปเลย พลอยถามว่า
ครูเอลค่ะ
พศ
ไม่
ได้ยินเสียง
พศกับคศต่างกันกี่ปีนะคะ เขาให้เอาปีพศ ลบ ด้วยปีคศนะคะ เราก็จะรู้ว่าทุกครั้งที่เราจะเทียบปีคศกับพศมันจะต่างกันอยู่ 543 ปีนะคะ เขาถามว่าทำไมพศถึงมากกว่าคศนะคะ ก็เพราะว่าพุทธศักราชเกิดก่อนคริสต์ศักราชจำนวน 543 ปีนั่นเองนะคะ เหมือนที่คุณครูบอกคราวที่แล้วนะคะ พุทธศักราชเกิดก่อนนะคะ เกิดก่อนอยู่ 543 ปีนะคะ แพรวาดูจอก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปทำอย่างอื่นนะคะ เพียงพอมาอยู่ใกล้ๆจอลูกไม่งั้นไม่ได้ยินนะคะ <laughs> มองไม่เห็นเลย โมจิลองลบดูให้ครูหน่อยลูกหนูเขียนก็ได้ลูก annotate เขียนบนจอให้หน่อยค่ะ เดี๋ยวครูขีดเส้นให้นะ
ครูคะหนูใช้คอมค่ะหนูเขียนไม่ได้ค่ะ
ได้สิ ใช้คอมนี่แหละยิ่งเขียนได้
เขียนยังไงอะคะครู
นี่ครูเขียน นี่ปึ๊บ
อ๋อโอเคค่ะ
ใช้เมาส์ลากเลยค่ะ
เขียนง่ายจะตาย
ลบได้เท่าไหร่เอ่ย
ครูครับหนูรู้ครับ
ไม่เป็นไร อันนี้ของโมจินะลูก ให้โมจิทำก่อน
2012ค่ะครู
เขียนเลยค่ะ เขียนได้เลย เอาเมาส์ไปลากเลยลูก annotate หาคำว่า annotate
แป๊บหนึ่งนะคะครู
ค่ะ เขียนค่ะ ข้างบนน่ะ ข้างบนสุด แล้วมันจะมีคำว่า annotate หนูเขียนได้เลย เอาเมาส์ไปจิ้มแล้วเขียนเลยค่ะ
annotate ใช่ไหมคะครู
ค่ะ
นี่ไง annotate วะนั่นปะใช่ไหม ไม่ใช่
เขียนเลขไทยก็ได้ เลขอาหรับ ฮินดูอาราบิกก็ได้ค่ะ
พึ่ง
เจอยัง
เสร็จแล้วค่ะ
ไหนอะไม่เห็นเลยอะ
แป๊บนึงค่ะ
โอเค 2012โมจิบวก1คะแนน โอเค ไปต่อ เดี๋ยวเคลียร์แล้วนะ ถูกต้องนะคะ เรามาดู5ลบ3เหลือ2 5ลบ4เหลือ1 5ลบ5เหลือ0แล้วก็2ดึงลงมาได้ พุทธศักราช 2555 ลบ543 ได้เป็นคริสต์ศักราช 2012 ถูกต้องนะคะ บวก1คะแนน นี่เดี๋ยวไปต่อ เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์หน้าจอก่อน โอเค ไปต่อ ถูกต้องนะคะ 2012 ปีพศ2ปีคศ2007จะเป็นปีพศจะทำยังไงนะคะ ทีนี้เอามาบวก ใครจะทำบ้างบวก1 คะแนน
หนูครับหนูครับ หนูครับ
โอโซนยกมือครูเห็นโอโซนยกมือคนแรกเลยโอโซนว่ามาลูกเขียนเลยค่ะ หาปากกาให้เจอนะคะ
หนูใช้พิมพ์ครับ
แล้วตัวเองทำเสียงแปลกๆทำไม
โอโซน โอโซนได้ยังลูก
หนูรู้ค่ะ
ฮัลโหลค่ะ เสียงใครเอ่ย
มีค่ะ
อ๋อ เสียงหวานโอโซนได้ยังลูก Time is ticking
หนูรู้ครับ
นะไม่เป็นไร เดี๋ยวจะมีให้ฝึกอีกนะคะ เดี๋ยวอันนี้ของโอโซนก่อนนะคะ เดี๋ยวมีให้ทำอีกนะ
หนูกดวางไม่ได้
ลองเข้าไปพิมพ์ที่ไปจิ้มที่ annotate ด้านบนลูก เข้าไปเอาเมาส์ไปจิ้มที่จอด้านบน แล้วมันจะมีเขียนว่า annotate เอาปากกาเขียนเลยลูก ได้ยัง ได้แล้วนี่
อะไร
Justin, leave it. รอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะคะ
เจอแล้วแม่ กดไปที่ Annotate แล้วก็จะมี นี่
อืม
โอโซนว่ามา บอกมาก็ได้ค่ะ เดี๋ยวครูเขียนให้มาเร็ว เพราะว่าช้าแล้ว เท่าไหร่คะ
ได้2,050ครับ
2,050เหรอ บวกกันเนี่ยนะ ฮะ เอาดีๆ เท่าไหร่แน่เหรอ
โอโซนเขียนแล้วครับ
เท่าไหร่นะคะ 2,550 อันนี้คือของโอโซนใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค อ่ะ 2,050 โอโซน ไหนครูเช็คหน่อย 7บวก3ได้ 10 ใส่0ทด1 4บวก1ได้ 4บวก1ได้ 5 5บวก0ได้ 5 2 ดึงลงมา ถูกต้องนะคะ ถูกต้อง ลองดูซิว่าที่เฉลย ครูเฉลยถูกไหมนะคะ ไป
อืม
2,050 นะคะ โอโซน บวก1คะแนนนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ดีกว่านะคะ เสียงเขาเบาเหลือเกิน คุณครูไม่ค่อยได้ยินนะคะ อย่าเพิ่งเล่นเปียโนนะคะ ไม่ใช่วิชาดนตรีนะลูกใจเย็น
มีใครมาไม่รู้ครับ เดี๋ยวจะไปดูครับ
เดี๋ยวมาดูเรื่องการเทียบปีศักราชกันนะคะ โอเค การเทียบปีศักราชนะคะ อันนี้ให้เทียบจากพุทธศักราชเป็นคริสต์ศักราชนะคะ เทียบจากปี พุทธศักราชเป็นคริสต์ศักราช พุทธศักราชเกิดขึ้นก่อนใช่ไหมคะ ก็จะตัวใหญ่ๆกว่าใช่ไหม แล้วก็คริสต์ศักราชเขาเกิดทีหลังก็จะเป็นตัวเล็กหน่อย ครูให้คริสต์ศักราชเป็นสีแดง ให้พุทธศักราชเป็นสีฟ้านะคะ ทุกครั้งที่เราจะเปลี่ยนพุทธศักราชเป็นคริสต์ศักราชนะคะ ให้เอามาทำไมคะเนี่ย พริมตั้งใจเรียนหน่อยลูก
เอามาลบครับครู
เอา
ลบค่ะ
อะไรมาลบคะ
ลบ
เอาพุทธศักราชลบ
ลบด้วย
543 ครับครู
พุทธศักราชลบ543
ก่อนที่เราจะเริ่มเทียบปีศักราชคุณครูขอออกหนึ่งรอบก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเข้ากันมาใหม่นะคะ ขออนุญาตนะคะ ก่อนที่มันจะตัดนะ